ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมที ใครพอทราบไหมว่า ภาษาอะไรคือภาษาที่มีคนพูดมากที่สุดในดินแดนยุโรป หรือถ้านึกถึงยุโรป คุณนึกถึงภาษาอะไรเป็นอันดับแรก ผมก็ว่าน่าจะเป็นภาษาอังกฤษที่น่าจะอันดับหนึ่ง แต่นั่นเป็นความเข้าใจผิดครับ เพราะจริง ๆ แล้วมีภาษาอื่นที่แซงหน้าไปแล้วครับ ช่องเมทีจะพาผู้ชมไปสำรวจ 10 อันดับภาษาที่มีคนพูดเป็นภาษาแม่มากที่สุดในยุโรป ไม่ใช่เฉพาะกลุ่ม EU เราจะรวมถึง UK และรัสเซียครับ เราจะเจาะลึกแค่ 10 อันดับแรก โดยเราจะค่อยๆ ไล่เรียงจากอันดับ 10 ขึ้นไปจนถึงอันดับ 1 ครับ เริ่มที่อันดับที่ 10 กันเลย ภาษาดัช จากข้อมูลพบว่ามีคนในยุโรปจำนวนประมาณ 22 ล้านคนที่ใช้ในการพูดสื่อสารด้วยภาษาดัช ใช้พูดกันส่วนมากในเนเธอร์แลนด์และเบลเยียม ส่วนฟลานเดอร์สถือว่าเป็นภาษาที่อยู่ในตระกูลเยอรมันตะวันตกครับ เป็นภาษาที่มีความคล้ายคลึงกับภาษาอังกฤษและเยอรมันทำให้ผู้ที่พูดภาษาอังกฤษสามารถเรียนรู้ได้ง่ายและไวกว่า คนที่ใช้ภาษาแม่ที่เป็นภาษาอื่นๆครับ ต่อมาคือภาษาโรมาเนียน อยู่ในอันดับที่ 9 เป็นภาษาโรมานซ์ครับ เป็นเพียงภาษาเดียวที่พูดกันในยุโรปตะวันออก แม้จะอยู่ใกล้กับกลุ่มภาษาสลาวิก แต่โรมาเนียนกลับมีรากฐานมาจากภาษาละตินทำให้มีความคล้ายคลึงกับภาษาอิตาลี ภาษาสเปน ภาษาฝรั่งเศส ผู้ที่พูดภาษาโรมานซ์มีประมาณ 24 ล้านคนครับ อันดับ 8 คือภาษายูเครเนียน มีคนยุโรปใช้ถึงจำนวน 33 ล้านคน โดยมีการใช้อักษรซีริลิกเป็นอักษรหลัก มีสำเนียงและคำศัพท์ที่แตกต่างจากภาษารัสเซียอย่างชัดเจน ภาษายูเครเนียนเป็นภาษาสลาวิกตะวันออก ถัดมาคือภาษาโปลิชในลำดับที่ 7 ครับ ภาษาโปลิชเป็นภาษาสลาวิกตะวันตก พูดและใช้กันในประเทศโปแลนด์ มีจำนวนผู้ใช้พูดสื่อสารประมาณ 39 ล้านคน เป็นภาษาที่มีไวยากรณ์ที่ซับซ้อน เป็นหนึ่งในภาษาที่คนจากชาติตะวันตกพูดกันว่าเรียนรู้ได้ยากที่สุดภาษาหนึ่งเลยครับ มาที่อันดับที่ 6 ภาษาสเปนิช แม้ภาษาจะอยู่อันดับ 6 ของยุโรป แต่เป็นภาษาที่มีคนพูดมากเป็นอันดับ 2 ของโลก หากเมื่อเอาไปรวมกับทวีปอื่นๆ ครับ มีคนในยุโรปที่ใช้กันจำนวน 47 ล้านคน ครึ่งทางแล้วครับ ในอันดับ 5 ที่ชาวยุโรปใช้สื่อสารพูดกัน นั่นก็คือภาษาอังกฤษ หรือ English จากจำนวนผู้ใช้ 63 ล้านคน ส่วนมากก็คือในประเทศสหราชอาณาจักรและประเทศไอร์แลนด์ แม้จะอยู่อันดับ 5 แต่ถ้ามองในแง่ของภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร ภาษาอังกฤษจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสัยครับ ภาษาอิตาลีหรือภาษาอิตาเลียนอยู่ในอันดับที่ 4 ครับ โดยจำนวนมากถึง 65 ล้านคน เป็นภาษาที่มีสำเนียงที่หลากหลาย ตามแต่ในแต่ละภูมิภาค ต้นกำเนิดมาจากภาษาละตินแบบที่ใช้ในกรุงโรม และมีอิทธิพลต่อวงการศิลปะ อาหารและดนตรีคลาสสิกอย่างมากครับ ถึง top 3 กันแล้วอันดับ 3 ได้แก่ French ครับ หรือภาษาฝรั่งเศส เขาว่ากันว่าเป็นภาษาที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นภาษาแห่งความรัก เคยเป็นภาษาทางการทูตของโลก เป็นภาษาที่ใช้ในองค์กรระหว่างประเทศหลายแห่ง เช่น สหประชาชาติหรือ UN มีผู้ใช้จำนวนมากถึง 81 ล้านคน ภาษาเยอรมันนั้นอยู่ในอันดับที่ 2 ครับ โดยผู้ใช้เป็นจำนวนถึง 97 ล้านคน เกือบแตะ 100 ล้านแล้วครับ เป็นภาษาเยอรมนิก เป็นภาษาแม่ของคนจำนวนมากที่สุดในยุโรป เพราะเป็นภาษาหลักในหลายประเทศ ได้แก่เยอรมนี ออสเตรีย สวิตเซอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก ลิกเทนสไตน์ และเบลเยียมในบางส่วนครับ และมาถึงอันดับหนึ่งภาษารัสเซีย หรือภาษารัสเซีย มีจำนวนผู้ใช้มากกว่า100 ล้านคนครับ มีประมาณ 110 ล้านคน เป็นภาษาสลาวิกตะวันออก และเป็นภาษาที่มีคนพูดเป็นภาษาแม่มากที่สุดในกลุ่มภาษาสลาวิก เป็นหนึ่งในภาษาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในหลายประเทศ ที่อดีตเคยอยู่ภายใต้สหภาพโซเวียต มีการใช้อักษรซิริลิก จะสังเกตได้ว่าภาษาเยอรมันคือภาษาที่มีคนพูดเป็นภาษาแม่มากที่สุด และมากที่สุดหากนับเฉพาะ EU ในความหลากหลายของภาษา เราจะเห็นได้ว่าภาษาในยุโรปมาจากหลายตระกูลภาษา ทั้งเยอรมนิก คือเยอรมัน English Dutch Romance เช่น French Italian Spanish Romanian และสลาวิก เช่น Polish Ukrainian บนความแตกต่างระหว่างภาษาแม่กับภาษาที่สองต้องเน้นย้ำว่าข้อมูลในคลิปนี้ทั้งหมด คือจำนวนเจ้าของภาษาเท่านั้น หากนับรวมผู้ที่ใช้เป็นภาษาที่สองอันดับอาจเปลี่ยนไป โดยภาษาอังกฤษน่าจะพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างแน่นอนครับ แล้วถ้าเป็นภาษาที่คนใช้สื่อสารทั่วโลกมากที่สุดล่ะ หรือภาษาที่มีอักษรแปลกตาที่สุด ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ หากต้องการแนะนำเพิ่มเติมช่วยมาคอมเมนต์บอกกันด้วย ถ้าตกหล่นขาดไปในข้อมูลต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากท่านชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมทีกันด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.